เป็นประธานในพิธี ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ ใน กราบสวัสดีท่านท่านคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็สวัสดีอีกครั้งกับทางคุณพ่อคุณแม่ของ เจ้าสาวนะฮะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นสักขีพยาน ในพิธีหมั้นและหลั่งน้ำพุทธมนต์ในวันนี้นะครับ ก็ ทาง ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว ก็ได้กล่าวมา พอสมควรนะครับว่าท่านก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ เจ้าสาวซึ่งเป็นหลานสาว ของท่านนะฮะแล้วก็เป็นหลานสาวของผมนะครับ ทางเจ้าบ่าวเองก็ได้เคยไปหาที่บ้านนะครับ ก็ได้ซักถามประวัติ การเล่าเรียนนะครับ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ครอบครัว หน้าที่การงานนะครับ ส่วนทางเจ้าสาวนี้ ก็ได้ติดตามมาตลอดนะเพราะว่าก็เห็นมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่วิ่งเล่นตั้งแต่เกิดมานะครับ ตั้งแต่ปีสองหนึ่งมา ก็เป็น ผู้ที่ได้รับการ อบรมนะครับ จากทางคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีนะ ก็เชื่อว่าการที่เราเห็น ทั้ง ว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวในวันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ทุกคนก็ที่เป็นสักขีพยานในวันนี้ก็คงจะ ชื่นชมนะครับว่า เราลูกหลานของเรานั้น จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับ ตามประเพณี ที่ดีงามของประเพณีไทยนะครับ ทางเจ้าบ่าวเองก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ก็เชื่อว่ามีรายได้ที่จะเลี้ยงดูครอบครัว เจ้าสาวก็มีหน้าที่การงานที่ดี ก็เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ คงจะสร้างครอบครัว ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และคงจะมีขอให้มีทายาทนะครับ ที่จะสืบสกุล เป็นทายาทที่เป็น อภิชาตบุตรนะครับ อย่างที่ท่านพลโท สมบูรณ์ศรีมณฑาได้กล่าวไปแล้ว ทุกคนก็คงจะ ร่วม แสดงความยินดี แล้วก็ขอให้ สร้างครอบครัวนะครับ ให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง มีฐานะ การเงินการงานที่เจริญก้าวหน้า เพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งไป ก็ขอให้ทั้งสองคนนั้นมี สุขภาพ อนามัยที่ดีนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คือ ขอให้เป็น ครอบครัวนะครับ ที่มีประกอบด้วย ทั้งทางคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง ทั้งลูกหลานที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปครับ
ครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้เป็นเกียรติกับท่านประธานนะครับ และโอกาสนี้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะได้ยกขันหมากและสินสอดนี้ให้นะครับ โดยมีท่านประธานร่วมเป็นสักขีพยานเรียนเชิญเจ้าบ่าวนะครับได้ยก